ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับวิถีชีวิตและสีสันของตลาดที่ประเทศลาว ที่นี่เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ของกินอร่อยๆราคาถูกเท่านั้น แต่ยังมีแม่ค้าสวยๆผู้คนที่เป็นกันเอง และที่สำคัญสาวๆที่นี่สวยกันสุดๆ เตรียมใจให้พร้อมเพราะผมเนี่ยจะพาทุกคนเดินเล่นชิมของกินแบบจัดเต็มได้ของอร่อยๆกลับบ้านในราคาน่ารัก และรับประสบการณ์สุดประทับใจแบบที่คุณเนี่ยจะต้องอยากมาลาวด้วยตัวเอง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าทริปนี้มันจะสนุกขนาดไหน
เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่สป.ลาว สป.ลาวนะ ผมอยู่ที่ลาวนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ดูนะครับดูรถดูอะไรได้นะ นั่นแหละ ผมก็ มาเที่ยวกับทองคำนะครับ มาเที่ยวกับทองคำ เฮ้ยทองคำ นี่ทองคำนะครับ ชื่อของเขาคือทองคำ ส่วน เราไปเดินอะไรนะ ตลาดมืดตลาดกลางคืนนะครับมันเป็นกลางคืนเนาะ นั่นแหละครับ ก็เขา เราตอนตรงนี้ก็มืดเนาะ แล้วก็เดินไม่ได้เดี๋ยว
ไกลจากที่พักเท่าไหร่
ค่อยเดินไปนะ
500 เมตรได้
ครับนั่นแหละเดี๋ยวผม พาไปดูตลาดไปถึงก็ ถ่ายอย่างเดียวเลย เนาะแล้วก็ ค่อยว่ากันบ๊ายบาย ทองคำสนใจกอนอไหม <laughs> อันนี้เขาเป็น ยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับ หน้าใหม่ที่ เขายังเขินกล้องนิดนึงนะ นั่นแหละ อันนี้เขาเป็น ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ หน้าใหม่ที่ อันนี้จะเป็นของอะไรไม่รู้ ทุกคนดูแล้วกันนะผมไม่ได้อันนี้ให้ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องของสินค้าเท่าไหร่ เดี๋ยวเป็นว่านั่นแหละ สินค้าก็มีมากมายผมไม่รู้มือหนึ่งมือสองนะแต่ เกิดเพราะว่าสวยดี ไปต่อนะครับ เป็น ผู้สาวนะครับ มีมากมีเยอะเลยผู้สาว เสียงดังนิดนึงนะครับก็ ดูไป เราไปตรงก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูตรงนู้นเขาจะมีงานเนาะ เราค่อยไปดูเป็นงานวัดอะไรสักอย่างนี่แหละ เสื้อผ้าอย่างเยอะเลยนะใครที่แบบไม่มีเสื้อผ้าใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลองมาซื้อใส่ที่นี่ได้นะครับ คือมีอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอก ตอนเนี้ย คนมองเยอะมากนะครับ <laughs> ผมพูดดังไม่ได้เลย เขา มองผมเป็น ตัวประหลาดยังไงไม่รู้เนาะ เป็นตัวประหลาดนะครับเป็นถือกล้องมาสองคน <laughs> จะเก็บกล้องใหญ่ละ
ไหลสด ได้ปะ
ใช่อยู่ว้าวไปละ
อะไรดิ
เฟซมึงอะวะ <laughs> เราไม่ได้ไลฟ์สดนะครับแต่ว่า เขากินข้าวแซ่บ เขากินข้าวนะน่าจะแซ่บดี ของฝากจากสปนะครับ เป็นลายช้างนะลายยอดฮิตของที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายให้ดูเยอะเนาะ ผมอาจจะถ่ายได้ เนี่ยเสื้อเนาะ เป็นเชิ้ตนะครับเป็นเชิ้ต ก็มีสาวกำลังเดินมานะทุกคน พยายามถ่ายเอา เห็นไหม เราไม่ได้แอบถ่ายนะครับเราจะไปสัมภาษณ์อะไรเขาไม่ได้หรอก ถ่ายไปเรื่อยๆนะ ก็ตรงนั้น เป็นร้านนะครับเป็นร้านที่ กินได้แล้วกัน Hello bro.
Hello. Yo, yo, honey.
Okay.
Where from?
Handsome. I'm from Thailand.
Thailand?
Yes.
Ah, you YouTuber?
No.
There?
No YouTuber.
Why you making this video?
This I make a video to my story.
Study, okay, wait. Come, they call them. Call them. This. Hey,
อ้ายคนไทยบ่
this was.
เนี่ย
เอ้าเจ้าคือเว้าภาษาลาวได้
อ๋อเป็นคนอีสาน
लड़की भी आ जा.
ฮะเป็นคนอีสาน
Come.
คนอีสานบ่
แม่นแม่น
อันนี้ยูทูบเบอร์
บ่
บังกลาเทศที่บ่อินเดียเลย You from India?
India, no. Yeah.
โอ้ว้าว
तो भाई साहब यहाँ पे देखिए मिल रहे थाईलैंड के ब्लॉगर मिल रहे हैं और पीछे भी एक ब्लॉगर है और ये लड़की भी काम ही she shy.
Yeah.
<laughs> तो ये देखो यार यूट्यूबर हमको मिले। ए भाई,
Hello.
what's your name?
Min. Yeah, and you?
Min Hemant.
Okay.
Say Hemant.
Hemant. Yeah, nice to meet you.
Yeah, good. Yeah, nice to meet you. What's your name, bro?
Okay.
हाँ, you? Ah, my name is Hemant. ये देखो GoPro लेके आया और इसके पास देखो कितना बड़ा
Yeah.
एक कैमरा लेके आए। Okay, nice to meet you, bye.
Okay, bro.
Please.
เซอังกฤษเลยกู ก็มั่วๆไปนะครับ มั่วๆไปนะครับเจอยูทูบเบอร์ from อินเดียนะพี่ ผมก็แบบ ยิ่งฝึกอังกฤษอยู่เนาะ แต่ก็ได้อยู่ นี่เป็นสาวนะครับ ดูเขาเดินผ่านไปแล้ว ผมไปชวนพูดอังกฤษนะพูดไม่ค่อยเก่งแต่ก็ พอฟังออกอยู่เขาก็มาจากอินเดียนะครับ เขามาจากอินเดีย <laughs> หากูยูทูบเบอร์บอกว่าสันโอ้ no I make a video to my story Facebook นะครับ อาจจะไม่เห็นหน้าผม
14 นาทีแหละผู้ชายครับ
ถ่ายมา13 นาที13 นาที Hello Hello bro คนทองลงไปทางไหนดี ทางพุ่นเหรอครับ ไปทางพุ่น
น่าจะมีงานวัด
อ๋อมีงานวัด เนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ทุกคนดูนะครับตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะ เป็นงานไม่ใช่งานวัดแต่ว่าเป็น งานที่เขา เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ เหมือนงานวัดนั่นแหละให้เหมือนนะ เพราะว่าเหมือนงานอันนี้ก็คือแบบถนนนะถนนของเขานะครับ เป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมมีเวฟเหมือนกันเนาะมีเวฟ มีซูบี้ครับแล้วก็เป็นรถ อะไรอีก เนี่ยนะเห็นไหมป้ายทะเบียนเขาไม่ใช่ ไม่เหมือนไทยนะ นั่นแหละ มีของเล่นนิดหน่อยนะครับตรงนี้ มีของเล่นนิดนึง นี่เป็นลอตเตอรี่นะครับ ซื้อบ่ของลอตเตอรี่ ของลอตเตอรี่นะครับ ทีนี้ทุกคนเนาะวันนี้เราก็ อยู่ที่ตลาด อะไรไม่รู้ แต่ว่าก็น่ากินดีอันนี้น่ากินมากนะครับมันคือ หอยเชลล์นะครับ เราจะกินหอยเชลล์แล้วก็ เป็นอาหารเป็น ทุเรียน แดกทุเรียนไหม กินทุเรียน ทุเรียนเนาะ ผลไม้เยอะแยะเลยทุกคน มาถึงแล้วนะครับตอนนี้เป็น ตลาดสีหอม ตอนนี้ผมอยู่กับทองนะ ทองเช่นเดิมคนดีคนเดิม <laughs> เราจะกินอะไรครับทอง ไม่รู้แต่ว่ากินไว้ก่อน เดี๋ยวครับอันนี้เป็นกุ้งเหรอกุ้งแช่น้ำปลานะ ไม่กินครับผมไม่กินของแปลกอย่างนี้ <laughs> เป็นของแปลกแล้วเราก็ไม่กินนะ นี่อันนี้เป็นครัวซองนะ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสครัวซอง ไปเรื่อยครับไปเรื่อย อันนี้เป็นเผือกใช่ไหม ดำนะครับอ๋อเด็กน้อยนักเรียนขายนะครับ น่ารักนะครับขายของขายอะไรด้วย ทองจะกินอะไรเหรอ นี่ผมแพนกล้องจนวินแล้วนะ คุณเลือกสักทางนะครับ อ๋อเดี๋ยวเจอพี่สาวนะ คลิปนี้ไม่ได้ให้ดูหน้านะเพราะว่าผม ไม่ดูอาหารอย่างเดียวเลยนะครับอาหารเขาเยอะมาก มีควันมีอะไรด้วย แล้วก็ มีผู้คนมากมายนะครับ สาวแล้ว Excuse me, excuse me. ใช่บอกหาน ใช่ ชิมอะไรครับ ผมเดินยากนะทุกคนคนเยอะตอนนี้คนเยอะมากผมก็เลยเดินยากๆทั้งผมยังถือกล้องอะไรด้วยเนาะ มันก็เลยยากนิดนึง แต่คุณทองครับคุณทองเขาอยากกินหม่าล่าหม่าล่า ใช่ไหม เขาน่าจะอยากกินหม่าล่านะแต่ว่าคนเยอะไงเขาเลยไม่กล้ากินนะครับ ไปซื้อมาให้กินน้ำ เขากำลังซื้ออยู่นะครับ เว้ย ถ่ายเขาเจ้าไว้นี่ ไม่รู้เขาจะด่าหรือเปล่า เท่าไหร่ 20,000 20,000นี่เท่าไหร่ครับ
ไปต่อ
<laughs> ไข่เต่า20,000ไปพูดนะ ไปพูดต่อ ย่างมันครบ ตรงนั้นมันมีคน เดี๋ยวขนม เป็นขนม มือจับขนมแล้วก็มาจับผมจับหน้านะครับ ผมเป็นคนอย่างนี้แหละ จับภาพหน้าตัวเองครับ ไปซื้อขาหมู2กล่องนะครับของผมแล้วก็ของทอง ประมาณนั้นแหละ มีอะไรอร่อยให้ดูด้วยเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับของทีเด็ดเลย
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
ไม่ละ6,000
ไม้ละ6,000
ไม้ละ6,000ไม้คู่เท่าไหร่ ไม่คู่เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่10,000
10,000
เอาที่ละ
เหมือน
เอาไปจิ้มมันจะหน่อย
ก็กำลังทำให้นะกลวิธีของเขานะครับก็ดูวิธีนะมันก็จะเขาจะลวกแล้วก็เอาที่ไป ใส่ให้ ข้างในก็เป็นร้านนะครับที่มีส่งมีสาวมีอะไรนะ ทุกคนมีร้านมีอะไรด้วย ที่ผ่านมาก็มีร้านเป็นอะไรเนาะเนี่ย มีฝรั่งด้วยผมก็ชอบมาดู <laughs> แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ลาวนะผมไม่ได้อยู่ที่ไทย มีสาวกำลังขับรถมา แล้วเขาผ่านไปนะต้องหลบเขาด้วยนะครับตอนนี้เขาก็กำลังเลือกอยู่นะมันก็กำลังเลือกไม่ใช่เขานะมันก็กำลังเลือก ดูครับดู ร้านหม่าล่า หม่าล่า โอหม่าล่า ดูไปเรื่อยครับ มันนี่ไง สวัสดีทุกคนนะครับอ๋อไม่อยู่ที่ผมนะสวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ต้องพูดเสียงดังก็ได้ยินเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ ซื้อของไปกินผมซื้อของไปกิน ผมกำลังซื้อหม่าล่ามันเป็นอะไรนะ หม่าล่า หม่าล่าถาด เราไปกินหม่าล่าไหม
อันนี้แหละเสีย
ซื้อสัก สองสามไม้ครับไป
อุ้ยเบื้องยวน
ไม่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ละ6,000
เราจะซื้อ ประกวดดี เอาว่างนี่บ่ เราก็ได้แล้วนะแต่ว่าคนติดเราจะไปที่หลัง ขายจังไหนนี่
มันหนึ่ง35,000มี10ไม้เด้อ เอาสองมัดเนาะ
มันหนึ่ง35,000บ่
โดยมี10ไม้เด้อ
โอเคโอเค
เอาหนึ่งเนาะ
เบียนใส่กล่องนี่บอกให้น้ำมันมันมีน้ำมันครับ โอ้ไฟลุกแท้วะ
เดี๋ยวมาไวๆได้กินเนี่ยมาโดนๆบ่ได้กิน
ห่อนหนาเลย มากเลยครับผมให้ดู ให้เราจะเข้าไปข้างในกันต่อ เนี่ยนี่กินซีนนะ
เออ
ทองจะกินซีนนะ
มีเข่าพร้อมมีข้าวด้วย
เออมีเอาข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวด้วย
เราจะกินซีนเขาเรียกซีน นั่นแหละเป็นซีนนะ กินซีนกันดีกว่า เอาเท่าไหร่ ต่ำต่ำล่ำสุด เดี๋ยวเราจะสั่ง กล้อง ดูครับ ขายจังไดเนี่ย
อะไรเจ้า
มัดเท่าไหร่
มัดหนึ่ง30,000 กีบ
มัดละ 3,000 30,000มัดละ 30,000เอาสองบ่ เอาข้าวเหนียวละขายจังได
ข้าวเหนียวเริ่มต้น10,000
เอา 20,000แล้วก็อันนี้สองมัด เกือบแสนนะ เกือบแสน
ใช่จะเสียเลย
ใส่แต่แบ่งแสนเลยบ่มีไอ้ บ่มีแบ่งย่อย <laughs> แบ่งแสนอย่างเดียวนะ
อันนี้
ข้ามร้านนี้มาสองรอบสามรอบแล้วร้านไฟลุกเนี่ย
พระเจ้าจะ
สวยน่ารักมากเลย จะกินของหวาน จะกินของหวานอีกแล้วนะ ของหวานปะ อัน ละ
เอาใส่
หน่อยอ่ะ
เอาสักสองชิ้นเลยนะสามชิ้นเลย
สองอันเท่าไหร่
30,000
30,000เอาอันได้แซ่บอันได้แซ่บ
มะพร้าว
ข้าว <laughs> อาจารย์เอาอย่างละอัน
เอาอย่างละอันก็ได้ สามใส่
เป็นอันละ
สามสิบสามสามเท่าไหร่45
45 45แสนเนี่ยบ่
หมื่นสิบร้อยพันเออเอาแสนไปเลย
หมื่นอันนี้หมื่นอันนี้หมื่นบ้า
บ่
อันนี้หมื่น 30,000เอามาอีกหมื่นนึงเอามาอีก15,000หรือเปล่า
อันนี้พัน เหี้ยอยู่ไสวะ
นี่แต่
คิดยากชิบหายเลยเกิน
ผมเมื่อยคิดเงินหลักแสนหลักหมื่นหลักแสนคือผมเนี่ยเหนื่อยมากเลยนะครับคิดตังค์หลักหมื่น เราต้องแบบเป็นหมื่นอย่างเดียวซื้ออะไรหมื่นหมื่นอย่างเดียวเราได้สวยมากเลย เขามากับด้วยกันเนาะ
ของแท้
ของแท้เลยเนาะ
แตงโมนะลูก
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ด้วยแผนกล่องแบบ โอ้ยมัน
เดี๋ยว
แผนกล่อง
ถ้าแตงโม
ผมไม่รู้ว่ากี่บาทนะจะรอสั่งดู25,000แล้วกัน รู้แค่ว่า25,000อยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็ไป
เดี๋ยว
อันนั้นเอานะครับ ของเราเยอะมากเลยตอนนี้
เอามาแบ่งมา
นี่อย่างเยอะนะฮะ
เสีย
<laughs> ถือคนเดียวไม่ไหวนะครับมือถือเราคนเดียวไม่ไหว
อันไหน ยืนทำ
เนี่ย
ออกใครเอาหรอ
อะไรอ่ะ อ๋อโอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาด ถนนคนเดินนะครับ เรากำลังจะไป โรงแรมของเราแต่นั่นแหละ เรากำลังดูอยู่ว่า จะมีอะไรกินบ้าง ตอนนี้เราก็จะซื้อของกินนะครับ มีกล้องโกโปรหนึ่งแต่ก็มีลูกน้องเราก็ถือมาเยอะแล้ว แต่เดี๋ยวจะซื้ออีก
มือถือไหม ใส่
อันไหน
อะไรเปิดเลย
เอาไปเลยนะโอเค ตอนนี้ก็เยอะนะครับ ไม่ใช่แค่นี้นะ ยังมีอีกคนนึงถืออยู่ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะไปต่อนะครับ ตอนนี้ก็ยืนตันทางเขานานแล้ว ไป let's go ตอนนี้เป็นทุเรียน เขาเขียนภาษาไทยด้วยวะ ทุเรียนโอ้ เป็นมาก เดี๋ยวเราไปเดินดูร้านข้างหน้านะครับ ร้านข้างหน้า เจอคนมากมายนะ เราก็ มันของกินมันเยอะนะ ซื้อจนไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรละ เพราะว่ามันเยอะจริงๆ ขนาดซื้อเยอะขนาดนี้ก็ยังมีอีกนะครับ ถ้าหมดไปเกือบล้านครับไม่ใช่300,000ผมจก300,000 แต่คุณนะจก200,000แต่ผมเห็นผู้สาวอยู่ข้างหน้านะครับ ผมจะแจกเงินเขา100,000ถ้าเขาคุยกับผม อ๋อพูดไปงั้นแหละครับทุกคนผมไม่มีอะไรทำ เนี่ยคนก็ขับรถไปเยอะมากเลยนะ มีสาวมากมายขับรถ ตอนนี้ผมอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ เหมือนจะพังแล้วนะครับ โอ้โหไม่ได้การเลย รถก็เยอะด้วยนะครับ เราก็ กำลังจะข้ามไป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  ไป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 ตอนนี้ก็ไม่มีรถนะครับ ใครตามเราแล้วก็ผิดกฎหมาย นั่นแหละ ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางเมืองเวียงจันทร์ สวัสดีอีกรอบนะครับ ก็เจอกันที่มืดๆหน่อยเพราะว่ากำลังจะถึงโรงแรมแล้ว มันเป็น ไม่ใช่ถนนคนเดินไม่ใช่ตลาดแล้ว มันก็เลยมืดนะครับ ก็จะบรรยากาศประมาณนี้ ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มกว่านะ3 ทุ่มแล้ว คนก็ยังเพ่นพ่านกันเยอะ เดี๋ยวดูข้างหน้า เดี๋ยวดูข้างหน้านะครับ ก็ประมาณนั้น บรรยากาศ ก็มีคนมากมาย สามล้อนะเสียงสามล้อ แล้วก็ ข้างหน้าก็มีคนมากมาย ตรงนั้นก็เป็นร้านสะดวกซื้อเป็นคาเฟ่ส่วนใหญ่จะมีแต่คาเฟ่นะครับ แถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอกมีแต่คาเฟ่ส่วนใหญ่ แล้วก็ ชื่อว่าเดอะซันนะครับ แล้วก็ Take off
แล้ว
Take off ชื่อนั่นแหละครับมันเป็นร้าน ก็โรงแรมผมอยู่ข้างหน้านะครับ กำลังจะถึงแล้วล่ะ มีรถสปลาวนะครับ BYD YD ทุกคนเห็นพอร์ชคันที่จอดอยู่นั่นไหมครับ อันนี้ผมเช่าพอร์ชมาขี่ เป็นรถผมเองนะพอร์ช แต่ว่าตลาดมันใกล้ ผมก็เลยเดินเอานะครับ เพราะว่ามันใกล้ แต่ว่าพอร์ชคันนี้ผมเช่ามาจริงๆนะ วันละ 3,000 นะครับ ผมเช่ามานะ รถผมเอง นั่นแหละ นี่รถผมเองนะครับพอร์ชผม เช่ามาวันละ 3,000 แต่ว่าวันนี้เดินไป 300 เมตรก็ถึงแล้ว ก็เลยไม่ได้เอารถไป <laughs> นะครับ ตอนนี้จะเข้าโรงแรมแล้วไป